เมื่อเกือบ10 ปีที่แล้ว วัยรุ่นไทยได้รู้จักผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนนี้ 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 อย่าสับสนเธอสองคนคือคนเดียวกัน จุ๋ม ผู้หญิงที่ค้นพบการเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งใหญ่ในชีวิต จากเดิมที่เคยมีปัญหามากมายตามแบบฉบับของวัยรุ่น เธอสามารถเอาชนะปัญหาต่างๆได้ แต่หลังจากนั้นไม่นานจุ๋มก็หายไป จุ๋มหายไปไหนไม่มีใครรู้แต่วันนี้ในวันที่วัยรุ่นไทยต้องเจอปัญหามากมาย
แม่ไม่ให้ฮิปสเตอร์ครับ
จะวินเทจเพื่อนหาว่าเชยครับ
เซลฟี่ แล้วโดนด่ากระแดะในเฟซค่ะ
อินดี้ครับ ไม่สนโลก
เท่เกินไปเข้ากับเพื่อนไม่ได้
โดนด่าหน้าปวดค่ะ เพื่อนไม่รับ add friend นะคะ
น่าสงสารนะวัยรุ่นไทย ปัญหามากมายที่หาทางออกไม่ได้แล้วพวกน้องทำไงครับ
ปรึกษาพี่จุ๋มครับ
ถามพี่จุ๋มครับ
ปรึกษาพี่จุ๋มครับ
เคยเจอพี่จุ๋มตัวเป็นๆกันไหม
ใครอะคะ
ไม่เคยครับ
น้องจุ๋มในวันนั้นกลายเป็นพี่จุ๋มในวันนี้ พี่จุ๋มกลับมาอีกครั้งเธอกลับมาเพื่อเป็นเสาหลักให้วัยรุ่นไทย กับสโลแกนที่ว่า
จุ๋มมาปัญหาจบ
เรามาตามดูวิธีแก้ปัญหาของพี่จุ๋มกัน เริ่มจากน้องเจลลี่หรืออาเจงเน็ตไอดอลที่พ่อขอ add friend แต่เธอไม่ยอมรับ add จอยสาวความมันสูงที่ด้านไปหลงรักหนุ่มเดือนโรงเรียน อ้นหนุ่มไม่มั่นใจบนใบหน้าต้องเลิกคบเพื่อนเพราะหญิง พี่จุ๋มจะช่วยน้องเหล่านี้แก้ปัญหาได้หรือเปล่า
เฮ้ย ดูถูกกันเหรอ ฮะ
เปล่าครับเปลี่ยนครับเปลี่ยนแล้วครับ
เฮ้ สนับสนุนวัยรุ่นไทยโดย สมูทอี โฟมไม่มีฟอง
อยากเจอพี่จุ๋มโพสต์แล้วใส่แฮชแท็กตามจุ๋มมาตอบจบ